In New York, I merely
อยู่ในเกม Roblox การอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ใน YouTube ทายคุณกันนะครับแล้วถ้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับพอกลับมาได้ไปเลยครับจากคลิปแล้วก็ เริ่มขยายไปได้มีลูกน้องมาด้วยครับ ในคลิปนี้ก็ ทำต่อนะครับทำไทยคุณนี้ให้เสร็จๆนะครับ พอถ้าต้องส่งผลงานเกิดโกขึ้นก็สนับสนุนผมหน่อยครับถ้าถึงสามร้อยผู้ติดตามเมื่อใดจะได้ยกมือ ได้สกิลเอได้ได้สดเกมด้วยครับและขอขอบคุณครับสองและและผู้ติดตามสองคนเดี๋ยวกลับมาครับพี่ต่อครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับ อ่า หน้าเสร็จแล้ว โอ้ โดนใน YouTube ครับ ยึบ อืม ได้ห้าร้อยแปดบาทครับ อ่ะต้องก่อนได้เลยครับจึ๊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 บ ยึบอ่า โอ้เงินผมเยอะแล้วครับก็ครับอุ้ยตั้งอะไร โอ้ยูทูบเบอร์แบบหน้าใหม่อีกนายกินชายกัน สวัสดีครับ ผมเป็นสลัก ใหม่ครับ มาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกับพี่ครับ ดีมากก็กำลังเข้านะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า ส่งในนี้เลยครับ YouTube อ่า โอ้ เอ้ย นาย ทำให้เสร็จๆก่อนนะ เดี๋ยวจะให้พระพร โอเค อ่า เดี๋ยวผมก็ เก็บไว้ก่อนครับ ต้อง ซื้อใหญ่ๆอย่างนะครับ อ่า เข้ามา ขอบคุณมาก โซนิก พี่โซนิกครับได้นานมาเจ็บไปเลยครับขอบคุณมากแต่ว่าอุ๊ย แต่ทำให้ไปเนินโอ้ทีนี้ โอ้ เดี๋ยว หนึ่งแสนซับแล้วครับก็ ขอบคุณมากเลยครับที่สนับสนุนผมนะครับเย้ และ โอ้มีเครื่องลูกวิ่งด้วยโอ้โหเท่าไหร่ ไม่คุณจำเยอะ ขึ้นเรื่อยๆเหรอโอเค เวลาทำกันนะครับ อ่า และทำไปครับซอรี่อืมทำแฮมเบอร์เกอร์อืมอร่อยไหม อร่อยสับก่อนสับสับอืมอืมอร่อยจิบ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 อืมอืมไม่อร่อยสับสับไปสับไปครับอืม อืมอร่อยจิบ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 อืม อืมเออ จับก่อนครับอืมเย่ จับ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 อืมอร่อยดีสับไปครับสับไปครับ อืม โอเคเกมเรียบร้อยครับ อ่าตัวนี้นักแกได้แล้วขอบคุณมากอ่า โอเคใส่ในนี้นะครับ YouTube อ่า ใส่อีกครับโอ้ ร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับ เติมเลยครับ โอ้โหสามแสนซับ ไม่กลับไม่ไหวแน่ครับ อ่าใส่ดี อ่าเรียบร้อยครับ อ่า เวลา หาคนนานเพิ่มครับ และซื้ออันนี้ก่อนครับ อืม โอ้ ทำอาหารก่อนเลยครับอืมสาวผมมีอาหารเยอะอืม ยีทำแฮมเบอร์เกอร์ทำแฮมทำแพนเค้กก็ทำไก่ทอดแล้วก็ได้ทำน้ำอืม จับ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  กินอาหารอร่อยจิบจิบเออ อืออร่อยดีจับไปจับมา อืม ไม่อร่อยดีจับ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 อืม อร่อยดี สับจับไปครับ โอ้โห รสชาตินี่ เออโอ้ตัวนี้น่าแกไม่ได้ เอออ่าก้าวเลยครับจับจับอืมอร่อย จับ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 อืม อ่านอร่อย อืม เอ๊ะ จับจับอืม ไม่ดีเท่าไหร่จับไปครับ อืมเกมได้ร้อยเกมเกมเกม โอ้ ตัวนี้น่าแกเจ็บไปแล้ว รับไปขอบคุณมาก อ่า ตรงนี้นะครับจืบอ่าโอ้คนเยอะจังดี โอ้ ได้ คุณได้แล้วครับขอบคุณมากครับส่งนี้เลยครับ โอ้น้อยจัง แต่ว่ามีลูกวิ่งแล้วครับ นายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นาย เอ๊ะใจให้ฉัน วิ่งหนีได้น้อย อืมก็ขอโทษนะ เป็นธุรกิจนะ ไม่ อ่า ไหนผมอ่าหาคนนานอีกคนเลยนะครับ อืม เอาได้ไหมแต่ก็ งานนี้ยังไม่เสร็จครับ ไม่เป็นไรครับ ได้ต่อ อ่า ที่ร้อย เจ็ดแล้วครับ โอ้ ได้ได้ ว้าว ก็เยอะจริง อืมทำอาหารกันเลยครับ สับไปสับสับสับอืม สับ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  อืมอร่อยดีสับไปสับมาครับจับจับจับ เออ จับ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 อืม อาหารรสชาติ อืม เออ จับจับไปสับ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 อืม ไม่ ไม่สับไปครับ เอ่อ ไม่โอเค ส่งในนี้เลยครับ ได้แก่เรียบร้อยอ่าขอบคุณมากครับ อ่า ส่งในนี้ ส่งก่อนครับ อ่า อย่าไปเกมเลยครับนายพี่จะเสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ อ่าส่งนี้เลยครับ อ่า โอ้อย่าไปเกมอีก ก็ส่งซื้อนี้ โอ้ นึกว่าจะเป็นวิทยุสื่อสารกับเอเลี่ยนมั้ง จะไม่ผิด ไม่ใช่แล้ว ช่างโดนรถมากกว่าครับ อ่า ทำมาก่อนเลยครับนั่นคืออะไร อ่าจับจับจับอืม จิบจิบ อร่อยเลย จับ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  อืมอร่อยจับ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 อืม โอ้ไม่ดีเลยจับจับไปครับจับจับ แต่ จับจับจับ อืมอร่อยดีสับไปครับซึบซึบ อืม ไม่อร่อยจับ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 อืม แต่ สับไปครับซึบซึบ อืม นวดนวดแป้งนวดแกงสับจับครับอืมแหละ จับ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 อืม ไม่อร่อยจับจับจับ อืมแหละ สับไปครับซึบซึบซึบอืม เอ้เฮ้มีรสชาติสับคอครับ อืม มีรสชาตินิดหน่อยสับสับสับ อ่าก่อนเลยครับ นาแกที่อร่อยนะตัวนี้ขอบคุณมากครับ เอ้ยท่านพี่สุนิทครับมาพี่เสร็จแล้วขอบคุณมากครับอ่าตรงนี้เลยครับอืออ่า ตรงก่อนครับ อ่านายด้วย สิบโอ และ อ่าฮ่าฮ่า นายเหนื่อยแล้วที่นาย ยูทูบเบอร์ เบคอนเออจ้าจ้าจ้าเออ จ้า ไม่มียูทูบเบอร์เหลือเลย นั่นเหรอสู้ๆไปนะ <laughs> โอ้โห ยอดคนเขายอดเขาเนี่ยผมอะ <laughs> ปิดที่ตรงนี้ครับน่าจะแล้วขอบคุณมากครับ อ่า จ่ายนี้เลยครับ อาแกเสร็จแล้วนะโซนิกขอบคุณมากครับ อ่าซื้อนี้ โอ้ สวัสดีครับ อ๋อมีคนนายมาเพิ่มครับก็ตอนนี้เลย ปึ๊บ โอ้เยอะจัง ก่อนนี้เลยครับ ยางสุดท้ายสร้างสอง เดี๋ยวไม่ใช่ โอ้เออทีวีของคุณ ว้าวเดี๋ยวผมทำยูทูบในทีนี้ได้เลยครับเนี่ย ได้อะไรอ่ะ โอ้ อืมเก็บเงินให้เยอะแล้วมั้งอ่ะ นายนายเสร็จแล้วนะโซนิกขอบคุณมาก ตามพี่เสร็จแล้วนะครับโซนิกขอบคุณมากครับ อ่า ปั่นวิวครับปั่นปั่น อ่า เรียบร้อยครับ วิ่งก่อนครับ อ้อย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  อ่า โอ้อืม นี่คืออะไรมันคือ โอ้ นี่คืออะไร ว้าว โอ้โหดูเลย ดูเลยครับผมต้องทำอะไร รู้เลยครับ มือระบะ อ่าเอามานี่เลยครับ ไม่ใช่อันนี้อ่า จึ๊บอ่าเสร็จเรียบร้อยเขียนเนครับ จึ๊บถ้าอยากมาใน แล้วก็ถ้าอยากมาในตัวบล็อกก็เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมที่ชื่อให้ครับและใครอยากมาในแอปพลิเคชันก็สามารถได้เลยครับ โอ้นายเขาเดี๋ยวนายกินนายนายเสร็จแล้วกัน แม่รู้แล้วสิ ผมทำนายเก่งหมดแล้ว เก่งมาก นายเสร็จแล้วครับขอบคุณมากนะ เจ้าหนู ก่อนเลยครับอ่า คือ อ่าเนยเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ อะไร อ่า โอ้อะไร ขยะ ของลุงเป็นใครกัน เออดูในบ้านของเธอดูดูได้ไหม ของลุงได้ได้ครับได้ได้ได้ครับคุณลุงได้ครับ นี่ยูทูบเบอร์นี้เป็นคนดีนะครับ อ่าฮะ จิ๊บ โอ้ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ผมกะกระดูกทำคลิปนี้เลยเหรอเนี่ยไม่ไม่ดีนะ อ่า ตามนี้เลยครับ ก็วิวอ่า เลื่อนมา รถขยะโอ้โห ผมซื้อรถขยะทำไมครับ นะ รถขยะเนี่ย โอ้โห ไม่น่ากระเจ้าอ่ะ ครับ งานเสร็จแล้วครับขอบคุณมาก <laughs> มีคนช่วยก็เป็นอย่างนี้ครับ อ่า ก่อนเลยไป ชามคลิปนี้ เสร็จแล้วก็ เริ่มเลยครับ เลยทำยังไงอ่ะ อ่าสวัสดีครับ อุ้ยแน่เนินเดี๋ยวซูมอีกหน่อยอุ้ยได้ไหม ไม่ ซูมอีกหน่อยอืมโดนทุบมาโยนอืมกายเอาไปทำไม เจ็บเจ็บ คนมีดมาแทงคนได้ไงไม่เจ็บเจ็บเจ็บเลื่อยมาสร้างหัวได้ไงไม่เอา เจ็บเจ็บเจ็บมีดอีกแล้วไม่เอา เจ็บเจ็บเจ็บเนินเอามา มาเจ็บเจ็บเจ็บอืม ไม้โยน ใช้ร้องเพลงได้ไงไก่อีกแล้วไม่เอา ไก่เน่า อืมบาสเกตบอล เอามาก็ได้ อืมบาสเกตบอลอีกแล้วเอามา เพื่อหาย อืมเลื่อยอีกแล้วเอาไว้ทำอะไร อ่าก็ iPad อ่าใช้ดีกว่า อืมไก่อีกแล้วไก่เน่าไม่เอา <laughs> อ่า แกะดู อ่าคลิปอ่า วีโอแกะของ อ่า อ่านี่วีโอแกะของมีอะไรบ้างนะ โอ้ได้เงินเยอะจัง ส่งไปครับ โอ้ โอ้ย อ่าโอ้ ได้เงินนี้เยอะจังส่งนี่นี่อีก เออสองหน่อยมาก นายมีน้ำไหมมีเดี๋ยวแล้วนี้ หยิบได้นะ ขอบคุณมากตอนเหนื่อยจัง โอ้โหน่าสงสารนะฮะ ใช่ทำงานหนักเกินมาก เดี๋ยวเนินให้นะ แต่ว่าเนินไม่มีอ่ะ อ่าคือ ก็แค่รายการตอนอยากจัดการวันนี้เดี๋ยวผมขอซื้ออะไรเป็นนึงนะครับ คือ อ่าเนินจะจ้างโอเค กงจ้างขายอาหารเรียบร้อย อืม ซื้อแยกจ้างคน ไม่ได้หนึ่งพัน และถือนี้โอ้ มีโออยู่ตรงนี้ด้วยดีมาก โดกิจกรรมโอ้เยอะ เสียฟ้าเกี่ยวกับอะไรครับอ่าโอเค แล้วกับของนี้ครับโอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าครับเป็นยูทูบเบอร์ชายคุณก่อนนะครับและต้องลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับผมขอนะครับสองได้ได้กดติดตามของคนเดี๋ยวจะมาครั้งที่ก่อนนะครับผมจะจัดทำว่าติดตามแล้วก็สนับสนุนผมหน่อยครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ